สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มแต่งเมียพร้อมกันเจ็ดคน เผยไม่สนคนด่า เพราะมีเมียเยอะมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อเร็วๆนี้ ฮัตฮาบิบ ซินคอนเนเน นักธุรกิจจากเมือง นากิฟูมา ยูกันดา ได้กลายเป็นที่พูดถึง หลังจากเขาเข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวทั้งเจ็ดคน และงานมงคลครั้งนี้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยความเอิกเกริกตามรายงานของสื่อท้องถิ่น พิธีวิวาห์ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กันยายน เจ้าสาวทั้งเจ็ดคนประกอบไปด้วย ราชิดา ไอชา ฟาทูมา ชานิฟา มาเรียม ชัยนา และไอชา โดยในภรรยาทั้งเจ็ดคน มีสองคนที่เป็นพี่น้องกัน ในวันงานเจ้าสาวจะถูกส่งตัวไปยังร้านเสริมสวยตั้งแต่เช้า หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนา ภรรยาจะได้นั่งรถตู้สุดพิเศษที่ป้ายทะเบียนเป็นชื่อของซินคอนเนเน่ คู่กับเจ้าสาวแต่ละคน ขบวนรถตู้ขับแห่ไปรอบเมืองอย่างยิ่งใหญ่ จากนั้นก็พาพวกเธอไปยังงานเลี้ยงฉลองที่บ้านของซิคอนเนเน่ โดยซิคอนเนเน่ได้กล่าวขอบคุณต่อภรรยาอย่างซึ้งใจ ที่พวกเธอรักและภักดีต่อเขาอย่างไม่เสื่อมคลาย โดยภรรยาคนแรกที่อยู่เคียงคู่เขามานานกว่า เจ็ด ปี จากนั้นซิคอนเนเน่ได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ต้องแต่งงานกับพวกเธอเจ็ดคนในวันเดียวกันว่าเขาไม่อยากให้เกิดความอิจฉาหรือความหึงหวงใดๆ หากต้องแต่งงานกับพวกเธอทีละคน นอกจากนี้เขายังพูดเป็นในถึงความเป็นไปได้ที่จะมีภรรยาเพิ่มอีกด้วย ต่อมาฮัตอับดุล เซมาคูลา พ่อของซีคอนเนเน่ได้เผยว่าการมีสามีภรรยาหลายคนถือเป็นเรื่องปกติของครอบครัวเขา และมันถูกปฏิบัติเช่นนี้มาอย่างยาวนาน แน่นอนว่าเขายึดถือประเพณีนี้ด้วยเช่นกันปู่ของผมมีภรรยาหกคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน กั้นพื้นที่ด้วยผ้าม่าน ส่วนพ่อผู้ล่วงลับของผมก็มีภรรยาห้าคน และตัวผมเองนั้นมีภรรยาสี่คน อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเช่นกัน เซคูมาลาพ่อของเจ้าบ่าวกล่าว ด้านกระแสตอบรับของชาวเมืองนากิฟูมา พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นับเป็นอีเวนต์ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ชาวบ้านคนหนึ่งถึงกับพูดว่า นี่คือประวัติศาสตร์สำหรับฉัน ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาเป็นเวลานาน ห้าสิบเจ็ด ปีนับตั้งแต่เกิดมา ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ